หากิน หาเที่ยว หาเรื่อง เมืองระยอง
วันนี้ระยองฮิพจะมาแนะนำร้านที่คลุกเคล้าความแปลกใหม่ครับกับการรังสรรค์ส้มตำยำไอเดียจนเกิดเมนูส้มตำที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวครับ และนี่คือร้านส้มตำบ้านสวนถนนกระเพราครับร้านสไตล์อบอุ่นกันเองโดยจะมีเหล่าพี่ป้าน้าอาในหมู่บ้านมาช่วยกันเสิร์ฟและลุงลุงป้าป้าเนี่ยแหละครับจะเป็นคนเข้าครัว มาเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยครับไก่อบบ้านสวนปีกและน่องไก่อบน้ำผึ้งหมักจนเข้าเนื้อเหนียวนุ่มเคี้ยวเพลิน ส้มตำค็อกเทลบ้านสวนรายล้อมไปด้วยท็อปปิ้งหลากหลายเพื่อให้เราได้ทานคู่กับส้มตำไม่ว่าจะเป็นปูอัดไข่เยี่ยวม้าไข่ต้มปลาหมึกกุ้งปลากรอบเขาจัดมาแบบจานใหญ่ขนาด2คนจุก3คนอิ่มเลยทีเดียว ส้มตำบ้านสวนเส้นก๋วยเตี๋ยวห่อด้วยผักเสิร์ฟพร้อมน้ำส้มตำที่มีทั้งปูอัดและเกี๊ยวลวกจะทานแบบราดน้ำส้มตำไปเลยก็ได้หรือจะตักทานทีละคำก็ได้ครับ และต่อไปคือส้มตำยำไข่ปลาครับจุดเด่นอยู่ที่ไข่ปลาครับเคี้ยวมันผสมผสานกับเส้นมะละกอข้าวโพดทานเคียงกับขนมจีนหรือหมี่ลวกก็ได้ครับเรียกได้ว่าเป็นเมนูยอดนิยมของร้านเลยก็ว่าได้ครับ ใครที่ชื่นชอบส้มตำที่มีสไตล์เฉพาะตัวแวะมากันได้ครับชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถบอกทางร้านได้เลยครับ ร้านส้มตำบ้านสวนอยู่ในซอยภาคเพียรพัฒนาตำบลเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยองแถววัดเนินค้อห่างจากวัดประมาณ2 กิโลเมตรครับ
Rayonghip.com.